Holiday Japan.
พาตะลุยญี่ปุ่นโดยองค์การส่งเสริมการท่องเที่ยวแห่งประเทศญี่ปุ่น เอาละครับตอนนี้นะฮะก็ยังอยู่ในเมืองอาซาฮิกาวะนะฮะจังหวัดฮอกไกโดนะครับ
ครับผม
ที่เนี่ยมีหนึ่งสถานที่ที่คนญี่ปุ่นทุกคนรู้จักนะฮะแล้วก็อยากจะมาที่นี่ที่เมืองอาซาฮิกาวะนั่นก็คือที่ไหนรู้ไหมนั่นคือสถานที่แห่งนี้ครับอาซาฮิยาม่าซู
คืออะไรอ่ะ ว้าว
อาซาฮิยาม่าซูเป็นสวนสัตว์อาซาฮิยาม่านั่นเอง
แล้วสวนสัตว์อันนี้มันพิเศษยังไงครับเพื่อน
<laughs> มันพิเศษตรงที่ว่าสวนสัตว์อื่นคนดูสัตว์แต่ที่นี่ สัตว์ดูคน
Oh my god
นี่เจอตัวแรกนะฮะ spider monkey นั่นเองนะครับก็เป็นลิงแมงมุมนะฮะแขนมันจะยาวเหมือนแมงมุมนะฮะไว้สำหรับห้อยโหนไต่ไปตามต้นไม้ต่างๆนะ
โอ้โหน ไม่เขาไม่กระโดดออกมาเหรอเพราะว่ามันเหมือนเขาจะกระโดดออกมาแหละ
อ้าวอยู่นี่ตัวหนึ่งเขาไม่หนีหรอกเพราะว่าเขาอยู่ในที่ที่เขาสบาย
อืม
สวนสัตว์นี้เนี่ยเขาสร้างมาให้เหมาะกับสภาพแวดล้อมของเขามากที่สุดแต่มีอีกสัตว์อีกตัวหนึ่ง
นี่ไงหนูยักษ์เลยเรียกว่าแคปปิบาร่า
อะไรนะหนูยักษ์หรือว่าแคปิบาร่า
ใช่หน้าดูแบบ
หน้าเหมือนไม่รับรู้อะไรเลยเหมือนไม่หายใจอ่ะ
หน้าแบบจองหองอะแบบ
สวนสัตว์ที่เนี่ยเด็กเขาก็มาเยอะอยู่แล้วนะฮะ
เออ
แล้วก็ที่สวนสัตว์ก็เล็งเห็นว่าเด็กมาเยอะใช่ไหมก็อยากจะให้เด็กเนี่ยสามารถสัมผัสธรรมชาติได้จริงๆรวมถึงสัมผัสกับสัตว์ได้จริงๆครับก็มี
ใช่ ใช่
สถานที่ไว้สำหรับให้
อ๋อ
น้องๆเด็กๆเนี่ยฮะสามารถใกล้ชิดกับสัตว์ได้ด้วยนะครับ แต่ละจุดนะฮะก็จะมีวิทยากรนะให้คำแนะนำนะฮะ ในการเล่นกับสัตว์ให้ถูกวิธีนะครับหน้าตาของเด็กตอนสัมผัสเจ้าหนูแกสบี้ครั้งแรกในชีวิต เดี๋ยวเราจะพาไปดูเพนกวินนะครับที่ไม่เหมือนที่อื่นเลยเพราะปกติแล้วนกเพนกวินบินไม่ได้แต่ที่นี่เขาทำให้เหมือนเพนกวินบินได้เพราะว่าจัดสภาพแวดล้อมไว้อย่างดีทีเดียว
นี่ทำไม
เพนกวินลงน้ำแล้วหนึ่งตัว
เพนกวินลงน้ำ
เฮ้ยมันมาโผล่ตรงนี้ Hello เพนกวิน อ๋อนี่ส่งเสียงเรียกเพื่อน
ว้า
ว้า
ว
ว เฮ้ยเจ๋งไปเลย
นี่แหละที่เขาบอกว่าเพนกวินบินใช่ไหมครับ
นี่แหละที่บอกนะที่จริงเนี่ยเพนกวินเนี่ยบินไม่ได้หรอกแต่ว่าเขาสร้างนะครับจุดชมเพนกวินนะฮะหรือสภาพแวดล้อมต่างๆนะในสวนสัตว์นี้ให้รู้สึกว่าสัตว์เนี่ยหรือว่านกเพนกวินเนี่ยสามารถบินได้ มาเดี๋ยวพาไปอีกโซนหนึ่ง
เฮ้ยไปไหนอะ
งานนี้เป็นหน่วยราชการลับหน่วยซิล
อ๋อนี่ส่งเสียงเรียกเพื่อน
แมวน้ำนั่นเองนะฮะเป็น Seal Museum
อ๋อ
เดี๋ยวพาไป Seal Museum ไปดูแมวน้ำกัน นี่แหละครับเขาบอกว่าจุดเด่นของสวนสัตว์นี้นะฮะไม่ต้องบังคับให้สัตว์โชว์ครับ
อืม
สัตว์จะโชว์ด้วยตัวของมันเองโดยธรรมชาติโดยการสร้างแล้วก็ออกแบบนะฮะ สำหรับที่รับชมนะฮะ สัตว์ต่างๆนะครับด้วยการที่ทำให้รู้สึกว่าสัตว์เนี่ยได้อยู่แบบธรรมชาติมากที่สุดนั่นเองครับ ถึงเวลาอีกหนึ่งไฮไลท์เด็ดนะฮะในสวนสัตว์แห่งนี้ครับ
อ่าฮะ
ที่เมืองไทยฮิตหมีแพนด้า
แต่ที่นี่
ออสเตรเลียหรือนิวซีแลนด์ฮิตหมีโคอาล่า
อ่าฮะ
ที่นี่หมีหมีอ๋อนี่คือ polar bear นั่นเองนะครับ
เออ นี่ใกล้เลยใช่ป่ะเดี๋ยวมีใกล้กว่านี้อีก
นี่ก็ใกล้นะ
ใช่
มีจุดชมในสวนสัตว์นี้
ใกล้กว่านี้
ที่ใกล้กว่านี้อีก
ตามมาตามมา นี่ไงที่พามาเนี่ยคือมันจะเป็นโดมใช่ไหมข้างในแล้วเราเข้าไปเนี่ยหมีก็เดินรอบตัวเราเลยอะ
แต่ว่านี่คือรูดูหมีนะฮะ
ดูหมีครับ
แบบใกล้ชิดที่สุดนะครับไปดูหมีกันดีไหมไปโว้
yeah
มันใกล้มากเนี่ยโอ้ดูเขี้ยวโอ้เห็นเหงือกแปรงฟันไหมเนี่ยพี่หมี
อือหือ เฮ้ยกลัวถ้าเกิดหมีมันมากระโจนเราทำไงอะ
ไม่ต้องกลัวเป๊กกระจกนี้นะฮะกระจกนี้ เป็นกระจกที่แข็งแรงมากหมีไม่สามารถมาทำลายกระจกให้มันแตกได้ฉะนั้นคนที่มาชมในจุดนี้หายห่วงที่เราอยู่ในนี้คือมุมมองแมวน้ำนะครับมองมาแมวน้ำมันมองหมีนะแล้วหมีมองแมวน้ำยังไง
คือเวลาเหมือนน้ำแข็งแตกเงี้ยแมวน้ำก็แบบ โผล่หัวขึ้นมาแอบดูหมีอะไรเงี้ย
เนาะเหมือนเราเป็นแมวน้ำอะเนาะ และอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่นักท่องเที่ยวมาแล้วก็ไม่เคยพลาดครับนั่นก็คือ souvenir นะของฝากจากสวนสัตว์อาซาฮิยาม่าฮะนั่นก็คือของฝากนั่นเองนะครับมีมากมายเลยเขาบอกของแปลกๆอะไรรู้ไหมอยู่นี่ ไข่เพนกวินนะฮะไม่ใช่ไข่เพนกวินจริงนะฮะแต่เขาจำลองมานะครับทำให้ดูน่ารักน่ากินและสุดท้ายมันก็น่าซื้อไปหมดเลยทั้งร้านเลยครับ อีกหนึ่งร้าน souvenir ที่เราเข้ามาดูร้านนี้เต็มไปด้วยตุ๊กตานะครับแล้วเขาก็จับ character ของสัตว์ที่อยู่ในสวนสัตว์นะฮะมาทำให้มันน่ารักมากขึ้นนะฮะ เห็นไหมบอกแล้วนะฮะว่าไม่ใช่คนดูสัตว์แต่สัตว์มาดูคนเพราะว่าเจ้าของที่นี่นะฮะเขาเลือกที่จะออกแบบนะครับให้สัตว์เนี่ยสามารถอยู่ได้แบบเป็นธรรมชาติของมันที่สุด
สนุกมาก ใช
ไม่ต้องบังคับให้เขาโชว์นะฮะแต่เขาโชว์ด้วยตัวของเขาเองแบบสุดความสามารถที่เราได้เห็นกันก็อย่างเห็นไหมมีอุโมงค์แมวน้ำนะฮะ
่ ใช่ ใช่
มีอุโมงค์ของเพนกวินที่เราสามารถเห็นเพนกวินบินได้นะครับ
อ่าฮะ อือฮึ
รวมถึงนะฮะมีขาวที่เราเป็นตาของแมวน้ำสามารถมองหมี่ขาวได้อย่างใกล้ชิดโอ้โหโอเคตอนนี้เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวต่อดีกว่าแบบรวบรวมมาเป็นแหล่งเดียวเลยปะ
ใช ใช่ เอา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 
จัดให้ครับ
Holiday Japan.
日本の休日。